กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี
สบายดี ทุกซี่ทุกทานผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล
เปลี่ยนมุมเด้อพี่น้องมื้อนี้
เปลี่ยนมุม กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่หักแพงทุกคนเด้อ อยู่ทั้งลาวเฮา แล้วก็อยู่ประเทศไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศอยู่สมองสปอน มื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับ พวกเฮาเนาะป้าดำกับมานํแล้วก็ สาว แพง
แอน
เพราะว่าสิมา สิมางานบวชน้องชายเนาะเฒ่าคำแดงเพิ่นสิบวช ถือ
พอน้องดี
เพิ่นสิเพิ่นสิถือศีลอันภาวนาได้อพี่น้องเจ็ดมื้อ เจ็ดวันเนาะไป สาว แพง
สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้เห็นกันแต่ดนว่าซะ <laughs> แต่ดนก็คือ สาว แพงเด้อพี่น้องเด้อคอยอู้งานคอยบ่ไปดำนามื้อนี้เฮาก็อยู่วัดบ้านโนนสมบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อ สามพี่น้องก็มุ่งหน้ามุ่งตามาเนาะ มางานบวชของอ้าย ลุงแดง พอน้องดีๆเพิ่นสิบวชพี่น้อง เฮาก็สิไปพบไปเพาะกันเลยเนาะกับลุงแดง ก่อนสิไปพบไปเพาะลุงแดงกับส้มวัดไปก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่า บ่บ่ได้เข้ามา หลายปีแล้ว
ไป
เข้ามา มาเล่นบุญเถื่อเดียววัดบ้านนี่
ป้า มาแต่ยัง
มาแต่ยัง ยังหนุ่มๆแน่นๆหั้นนะพี่น้อง มาบุญ หลายปีขึ้นขึ้นหลังแล้วเนาะพี่น้องประมาณหกเจ็ดปีนี่แหละมาบุญตะกี้ ว้ายใส่สุดเด็ด โอ้ยใส่สุดเด็ด
สบายดีสบายดีล่ะ
ปุ่นปุ่น
สบายดีปินมาแม่ สบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่
อื
สบายดี
มเป็นตาสัง
ใส่ชุดเฮ็ดอันแหนน
ก็มาพบมาเพาะนี่เด้ลุงแดงเนาะพี่น้อง
ไปดี แต่จัวจะใส่แล้วไม่เลยแมวตาย แม่ผู้ใดเป็นแม่
ทางหน้ากับ แม่เท้าทางหน้า
เออแม่เฒ่า
พ่อแม่เสียเบิดแล้วนะ
ทางหน้ากับแม่เท้า
พ่อกับแม่นบ่ อืม
ยังแต่แม่เฒ่าฮะแล้วเป็นแม่
วาย
เอาเขาเป็นแม่บัด
เอาสิได้บวช ต้องแทนบุญคุณ พ่อแม่ละ สันวันดี
ตะกี้น่ะบ่กล้าบวชตะกี้อายหัวแป๋ว ก็สิบ่แล้ว
เอากูเป็นแม่เฒ่า
เพิ่นบวชตอบแทนบุญคุณพ่อแม่พี่น้อง
เมียแล้วก็พี่น้อง เออ เมียเด้อแม่เฒ่ามาก่อน
แม่เฒ่า
ไปนี่
ตัดสามเทื่อเด้อยอมตัดแต่ใส่นี่ แล้วก็แม่ออกเมียแล้วก็พี่น้องเพิ่น นะเดินไป
ลูกเด็กลูกยังตัดเงินอยู่
<laughs> ไว้จะตัด
ว้าวเอาแหละแนวนั้นมันสิดีฮะ ให้บวช อ่า
บวชแล้วใครผิดบาปผิดเวรผิดบาปผิดกรรมไปซะแล้ว
แล้วตื่นแต่สี่โมงไปได้ยัง
ลุงลุงลุงแดงว่าเหตุผลที่บ่บวชตะกี้เพิ่นอายหัวแป้วว่าซะพี่น้อง
อืมเอาเมียแมวเมียมา
<laughs> เพิ่นว่าหัวเพิ่นแป้วแล้วเพิ่นอาย <laughs> วันนี้ก็ได้บวช
เอาเอื้อยก่อน
เรื่อยบอกเออเรื่อยเรื่อยเอาก่อน
ไปดำ
ชีวิตจังสิได้เจริญรุ่งเรือง
สาย สายเลือดก่อน
เพราะว่าตอนแม่เพิ่นเสียเพิ่นก็บ่ได้บวชเนาะพี่น้อง
เฮ็ดปัว
เพิ่นมาบวช ให้ตามหลัง
เราดีใจบ่ บ่ลูกดีใจบ่ลูกบ่
ใส่น้ำนมแม
อาธุเอาอนุโมทนา
่เอาไป ผิดบาปผิดกรรมนะคะ
สาธุสาธุสาธุ
มาสายเลือดเบิดเลยบอก
อ่ะ
มาเบิดแล้ว ไปมานะ
อ่าเบิ่นเลย
หลังจากอันเพิ่นตัดแล้วแล้วไปล้างใส่ สบู่มาแล้วให้ปัวเพิ่นแท้
สามบาทเลย
ได้มีแท้อยู่หั่นเด้อ
เอาเอาบุญเอากุศล
อะไรบุญหลาย
อืม
ให้ให้บาปให้เวร
อันนี้พิธีบวช
บ่ให้มีบาปมีเวร
แม่นแหละบวชคุณแค่คุณให้พ่อให้แม่
เอาเบิดเลยบอก
โดย
โดย
ยังไผบัดนี้
พี่นางบ่
เอาเอาโทรศัพท์มาแน่ใคร
นั่งอ่ะ
บ่แล้วน้องเฮาตัดน้ำลังบ่แล้วบ่เฮาเป็นน้องเด้
นั่งครับ
มาเหรอ
ใครก็ได้เมียก็ได้มาโลด
ให้เมียก่อน <laughs>
โอ้เพิ่นบ่มีแม่เอาโทรศัพท์มาแน่โทรศัพท์มาแน่
เอ้ยข้าฉันนี่นะ เจ็บข้าค่ำนี่นะ
โหโธ
ตื่นตีสี่ โอ้ยมันเห็นหุ่งอยู่บ่นี่ฮะ ก็คือตาบ่เปิด
ในโทรศัพท์มาถ่ายรูปให้นะ ตอนสิตัดอีกเดือนหนึงนี่ในโทรศัพท์เนี่ยเจ้าน่ะถ่ายรูปให้อาจารย์
ช่วยไทยดิ
ช่วยใช้แล้วสิแท้ผม ให้ช่วยให้สมบูรณ์แล้วบ่ระบอกไผบัดนี้
ยังยังข่อย
แล้วแล้วบ่อาตัด อาจารย์สิตัดถ่ายรูปหน่อยหนึง
สาว แพง พี่น้องก็มาอยู่สามคนเนาะ สาว แพงป้าเมาแล้วก็ป้าดำ
เอาตัวส่งนี่แล้วเถอะ
เพราะว่าอ้ายอยู่ใกล้อยู่สวรรค์พุ่น
มันคือมือหนักแต่ว่ามันเจ้าหลานนะ
คันพี่น้องหลายเนี่ยหัวจนอยากเบิดแต่บ่บ่อยากแพ้กันนะ
อ้ายสองคนอยู่สวรรค์พุ่นบ่ได้มาไกลเนาะพี่เนาะ
ฝาก บุญแทนคุณ ตอบบุญแทนคุณพ่อแม่กะให้ให้บาปให้เวรเด้อ
เออ
มันยืนเจ้าก็ให้เจริญรุ่งเรืองมาหนา
ให้บุญได้บุญหลาย
เฮาเพิ่นบ่ได้เว้าดังเนาะเว้าอยู่ในใจ
เออ มาจดจด
อธิษฐานอยู่ในใจ
ถ่ายรูปก่อนนะ
ใส่ไก่แพะ
ถ่ายใกล้อาจารย์
ท้าวคำแดงเพิ่นมาบวชอยู่วัดโนนสมบูรณ์พระอาจารย์ได้ทำพิธีบวชให้เพิ่น
เบิ่งเด้อแท้ผมนะเด้อมันถือกันนะเพิ่นได้เลย
ขออนุโมทนาสาธ
ได้อยู่บุ่ ถ่ายแล้วบ่ เออเอา ไม่ออกเอาไปใส่ต้นไม้
เบิ่งเบิ่ง YouTube แล้วนะอาจารย์
โอ้มี YouTube บ่
YouTube ได้นี่พระอาจารย์
ช่องช่องสาวแพงเด้อ
ช่องสาวแพงบ่
เออ
โดย
ช่องดังที่นี่นะ
โอ้ย
<laughs>
ดังบ่
เอาไปล่างมาแล้วให้เพิ่นแท้ให้นางบนเก่ามาพี่มินตัด
ๆหาไปใส่ต้นไม้ยัง
เอาไหม
เห็นได้ไหม
เอาเยื่อนให้เพิ่นเอาไปใส่
ไปใส่ยัง
ใส่ต้นไม้
ใส่ต้นไม้ หาเอานั่งหน่อย
ไปใส่ต้นดอกไม้ไม่เหงาไว้เหงาต่อ
เพิ่นให้
ให้พระคุณชุ่มเย
เพิ่นให้เอาไปใส่เงาไม้แล้วก็
็น
เย็น
อธิษฐานเอา
เย็น
ไปแต่ล่างล่างให้
ชุ่มเย็นเป็นสุขในครอบครัวเรือนชาติ
ที่ทานให้เจริญรุ่งเรืองแหละที่นั่งให้ห้ามให้บาปให้เวร
ดีดีเอ้ย ดีดีดีใจบ่ลูกบ่ลูกแต่ตีสี่ว่าซั่น
อืม
พ่อพ่อเพิ่นสิเข้าบวช เพิ่นตื่นแต่ตีสี่
บ่แม่นอยากนอนอีกแล้วบ่นี่ลูก
โอ้
ไม่ลอย
บ่ลูกบ่
แล้วอยากนอนบ่นี่หือตาน่ะโอ้ยจะสิบ่เห็นหน่วย
เบิ่งเพิ่นแข่งขามึงดูพี่น้อง โอ้ยโพดยังไง
สั่นปั้นเกียรติข้าค่ำ
น้องดีดี
สั่นปั้นอึ่งบ่ลอย
โอ้ยป้าเมาครับ ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อภาพดำ ลืมตรวจสอบเบิ่ง
ดำกับบุรี
ไปไปเบิ่งกันเลยเนาะที่เพิ่นสิพา บวชแล้วก็สิมี ศีลวัตรเพิ่น นางเอาเอาโมโมทนาต้นน้ำนะแม่เงิน
หืม
โมโมทนาต้นน้ำนะ เบิ่งเอาเงินดำ
มีแต่เงินใบใหญ่
เอาเงินโมโมน้ำนะแม่เบิ่ง ไปถูบ่ ไปจกพุ่นก็ได้เนาะไป
มาถึกแล้วด้วย
โอ้ยอยากนอน
บอกลาผมผมยาวปะ
หลังจากที่ ตัดผมแล้วเนาะพี่น้องเนาะพิธีก็สิเป็น สัมมาเนนเป็นคนโกนหัวไห เท้าแดงนะเพิ่นอยากอายหัวตาบเพิ่น หัวเพิ่นสิมีอันมีตำหนิตั้งแต่เกิดมาเพิ่นอยากอายเพิ่นเลยบ่บวช วันนี้แหละมาบวชเนาะพี่น้องบวชบวชเอาบุญบวชแทนคุณให้แม่ ให้พ่อให้แม่ ให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองเนาะ เฮ็ดหยังทำหยัง ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะ ทีนี้ป้าเมาก็สิให้เบิ่งสำนีก่อนเด้อพี่น้องเด้อป้าเมาสิขึ้นไปนั่งถ่าอยู่ศาลาพุ่นแหละ ศาลาหงธรรมพุ่นแหละเด้อ ขึ้นมาศาลาก่อน ว้าว
ไปไปที่เลย หนักขาดัง จะไปไป สาวก่อนไหม
กำลังนั่งถ่าอยู่ตอนนี้
มานี่
เดี๋ยวข้ามจากแล้วตุ๊กตา เอามายายไป
มีคันหา กับคันคอบวช
นี่กระตาอยู่เนี่ย อยู่ลุ่มพุทธอยู่พื้น อยู่พื้น อาจารย์เกียม เออแน่นอนเห็นแล้ว
นั่นน่ะแล้วบ้าง
ไว้หน้า ไว้หน้าไปพุ่นก่อน
ว่านะ
จับคันตัวนี้
ที่เรียกมา
ไว้หน้าเออ โอกาสมาได้จับคันไว้ ย่อย่อ เห็นว่า อ๋อบอกผมก็ได้ลืมเลยบอกว่าเขาว่าอะไรอยู่ คารวะ ได้อาจารย์จะพาว่า เอาละ คารวะ ดี ขอให้คุณพ่อและแม่ จงอโหสิกรรมให้ลูก และญาติพี่น้อง แม่เฒ่า กรรมอันใด
กรรมใด
ที่ทำต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขอให้ญาติพี่น้อง ต่อของกับ แม่เฒ่า ได้บวชเป็นเมีย จงอโหสิกรรมให้
ครับ
นับแต่นี้ต่อไป
อันนี้ต่อไป
จะได้บวชตอบบุญแทนคุณ สาธุสาธุ สาธุ อนุโมทามิ เอาไม่ออกยื่นขันให้แม่เฒ่าก็ได้
ยื่นขันให้
พี่น้องก็หับน้ำแล้วก็ให้พรแล้วก่อน เอากล้องอาจารย์ถ่ายเนี่ยก็ถ่ายรูป ถ่ายรูป
มีบาปมีกรรม แต่ผิดพลาดประการใดก็จงอโหสิแม่เด้อ อันแดงเอ้ยบ่มีบาปมีกรรมให้เด้อ ได้มาไป บ่ให้มีบาปมีกรรมขอให้เจริญ
ให้เพิ่นบวชได้บ่ได้เป็นเมียเลยเด้อบัดนี้นะเดือนเจ็ดมื้อหมดแล้ว
เจริญเจริญ
เอาหักเอาตั้ง
ตามรถเออ
หัก มาที่ มาที่ตรงขา
ครับ ถ่ายยูทูบบ่
ถ่ายวิดีโอ
เออยูทูบมาฟัง ว่าภาวะ ภาวะ
ขน้อยขอบวช
ขอบวช
มา
ละ
พ่อแม่ ขอเป็นบุญกุศล
การคุกเข่าเด้อ ว่านำเด้อ อุกาสะ วันทามิภันเต สัพพัง อปราทัง สัมมทา เมภันเต มะยากตัง ปุญญัง สามินา อนุโม ติตพัง สามินากตัง ปุญญัง ไมหัง ทาตพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ อุกาสะ อาลุญัง กัตตวา ปัปปะตัง เตถา เมภันเต อาหังภันเต สารณสีลัง ยาจามิ ติยัมปิ อะหัง ภันเต สรณะสีลัง ยาจามิ ตติยัมปิ อะหัง ภันเต สรณะสีลัง ยาจามิ สัพพะทุกขา นิสรณะ นิพพานะ สัจฉิกา สนัตตายะ เอตัง กาสาวัง อาเหตวา ปัปปะเสถา มัง ภันเต อานุกัมปัง อุปาทายะ ทุติยัมปิ สัพพะทุกขา นิสรณะ นิพพานะ สัจฉิกา มนัตถายะ เอตัง กาสาวัง หัตตวา ปัปปะเสถา มัง ภันเต อานุกัมปัง อุปาทายะ ตติยัมปิ สัพพะทุกขา นิสรณะ นิพพานะ สัจฉิกา มนัตถายะ เอตัง กาสาวัง หัตตวา ปัปปะเสถา มัง ภันเต อานุกัมปัง อุปาทายะ เอากล้องอาจารย์ถ่ายหน่อยแม่เป็นบุญ เอา ถ่ายน้ำกันได้มือหนึ่งเออ เออมือหนึ่งก็ถ่ายน้ำจ้า
ทางอาจารย์ทางอาจารย์ก็มีช่องบ่
โอ้ยมือกล้องเนาะ
มีมีช่องคือกันบ่
ว้าว ถ่ายเป็นภาพเอา วันนี้เด้อ สักพัก กันไล่ลงไปตัวกันสิบปลายปีบอกเนาะ ได้จะบอกบุรุษนี่ มันบ่แน่นอนดอกการอยู่ก็เป็นผามันมักง่ายดุ แต่กี้อาจารย์อยู่กับ เมืองจีนเซปูนอยู่ก็แหละตำรวจ สายทางเด็กเรา อยู่เวียงจันทน์หกปี บวชมักไปตลอด ชีวิตผ่านมันบ่แน่นอนดอกว่าสิอยู่ปักหลักแต่มันก็ กันอยู่โตแล้วก็อยากอยู่พระมันก็มีสาย เป็นลายสาย
ลอยอือบ่
ไม่ออกอันนี้เพิ่นมาอยู่แคมทางนี่บ่ แต่บ้านเกิดอยู่นั่นโมบ่
โดย
แต่พี่น้องก็อยู่
นาบอ
อยู่น้ำบ่อเนี่ยนะอยู่น้ำบ่อ
พุ่น
อืมบ้านเกิดนั่นอยู่นาโมงบ้านเกิด เป็นผู้บวชนะ
บวชจักมื้อเจ็ดมื้อบ่หรือเก้ามื้อ เอาพรรษายังซิกบ่
จ้า
ก็สิคิดในใจตั้งแต่เกิดมา
งามเนาะ เจ้าเจ็ดละสิเลยอีกบ่จักงาม
นั่นแฟนเอาผ่า
ว่าแล้วปะหนู
บวชกับงามนี่ยังบ่อยากบวช อืม
ผ้าบัดเลิกมันยังบ่นั่นมีมีรถหายบ่ เออนี่ เอามาเอาผ้ากาบ
เพิ่นว่า
กาบลงสามคืน อืม อืมสามคืน
อยากลูกอยากเต่า
พุดลังนี่บ่
พิธี เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
เอา แล้ว
พุดงามแท้
พี่น้อง
มาท่านนั้นแล้ว
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยซุมเฮาก็สิได้พากันเมื่อบัดนี้
เป็นเป็น
เล่าเป็นคนแรก
เป็นพิธีบวชที่ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นแล้วเป็นคนแรกไปนอนก่อนโม
ว้าวคือบุญมีแท้
คือว่าบุญมีเลยนะ
กุดได้กุดสีสมนะ
กุดหากระสางบ่ท่านมีไผนอนพี่น้อง เพิ่นโชคดีกว่าหมู่ว่าซั่น
นะ นะบ่
สิได้นอนกุดใหม่
กุดสีสมอองตองค่ะ
แม่น
คือว่าเพิ่นได้รับภาระก่อนหมู่
ผู้บวชผู้บวชให้กับพระอาจารย์บวชให้กับบุญอีหลีเนาะกระแสบุญมาแห้งพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิปึ๊บปั๊บได้บวชไว้ปานนี้
อาจารย์เพิ่นก็มาแต่ศูนย์กลาง
เฮาก็สิได้พากันเมื่อ
สิบกว่าพรรษา
โดย
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อสบายดีเนาะเราชมคลิปหน้า
โดย สบายดี สบายดี ไป
อืม